สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ วันนี้คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ กับผลฮานอยออกไปแล้ว เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์คุยกับพี่เป้หน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยฮานอยออกไปแล้ว ใครมีโชคบ้าง มาจ้ะ เข้ามาคุยกันหน่อยเร็ว ตอนนี้เราเพิ่งมีกันอยู่หนึ่งคน โอ้ 26 แล้วนะคะก็กดไลค์ให้พี่เป้บ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้ โชคดีกันไหม ได้ไหมได้ไหมอย่าบอกว่าไม่ได้นะ <laughs> พี่นิตยาสวัสดีค่ะ อุ้ยพี่นิตยา ตื่นเต้นกับคนที่เขาถูกในกลุ่มเมื่อกี้เนาะพี่นิตยาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรชัย สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย วันนี้ได้กันบ้างไหมคะพี่นิตยาเมื่อกี้รู้สึกตื่นเต้นกับคนที่อยู่ในกลุ่มอะเนาะเขาถูก40,000อะ <laughs> ไอเราซื้อ5 บาทนี่ว่าดุเดือดแล้วเนาะเขาถูก 68อะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เรียกโอ้ยเปิดเจอค่ะ ขอบคุณค่ะมึกเนี่ยคนในกลุ่มบ้านพี่เป้อะกลุ่ม VIP อะเขาถูก68 40,000อะพี่เป้โอ้โหทำไมเขากล้าซื้อวะดีใจด้วยนะสำหรับคนที่ถูกเนาะคือตื่นเต้นอะเห็นแล้วตื่นเต้น ขนาดตัวเองนี่โอ้ย5 บาทคูณ5 บาทกันพอแห้งแล้วสวัสดีค่ะพี่เป้คนสวยไม่ได้เจอค่ะเพราะไม่ได้เล่นรอรัฐบาลเด้อจ้า ตอนนี้นะองค์ลง ดีใจกับเขาจังเลยเนาะนั่นแหละค่ะ ตายขับน้อยวีสี่เอ้ย464ออก474อันนี้นะคือแบบว่ามันเจ็บใจใช่ไหมมันเฉียดนิดเดียวเนาะพี่เป้ไม่เคยถูกสักทีได้ไอ้เลขสามตัวนะไม่เคยใกล้ไม่เคยเคียง ไม่ได้เล่นเลยเสียดายว่าสั่นแล้วนะคะไม่เป็นไรพรุ่งนี้แต่ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าไม่ได้การันตีนะ ว่ามันจะถูกว่ามันจะได้ว่ามันจะโดน เพราะว่ามันตัวเลขอ่ะมันเข้ามา หลายวันติดไอ้เราก็ใจสั่นเหมือนกันนะเราก็ภาวนาอยากให้มันเข้าทุกวันทุกวันแหละแต่มันไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนั่นเลย ก็อยากให้มันได้อยากให้มันโดนเน้นย้ำไปที่ฮานอยปกตินะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าพี่เป้ก็ เล็งที่ฮานอยปกติเหมือนกัน พี่เป้ก็ได้5 บาท <laughs> พี่เป้ก็ได้5 บาทกั้นใจว่าสัน หายใจเข้าลึกๆว่าซะแหละ อาจารย์เป้ได้ไหม5 บาท ได้5 บาทแต่มีคนในกลุ่มบ้านพี่เป้เขาได้ต้อง 40,000 <laughs> เขาทำไมกล้าซื้อพี่เป้ยังตกใจอยู่เลยเขาส่งมาให้ดูอะเนาะ วันไหนดวงขึ้นจะสอบ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะก็ถือว่าดวงใครดวงมันเนาะมันไผมันมันเราก็ เอาตามกำลังนะคะถ้ามันมาถ้ามันได้มันโดนอ่ะมันก็ชื่นใจถ้าสมมติว่ามันไม่มามันไม่ได้มันไม่โดนมันจะน้อยเอาสมชื่อกับฮานอยนะ ไปกันต่อไหมคะ ฮานอย วันที่5นะคะ5 กุมภาพันธ์ 2567นะคะพี่เป้จะปล่อยในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะทุกคนค่ะฝากแชร์ฝากกดไลค์อะไรให้กับพี่เป้ด้วยนะคะพี่เป้ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าไม่ได้การันตีว่ามันจะมาว่ามันจะได้มันจะโดนไอ้ที่มันมามันได้มันโดนแสดงว่ามันฟุก <laughs> อาจารย์เป้นี่คือแบบว่าฟุกอย่างเดียวเสียดายค่ะอาจารย์เป้ซื้อน้อยพี่68ออก69เลยบ่ได้ตามมาสั่นเนาะ เนาะพิเศษนี่พี่เป้ไม่ไอ้นั่นเลย ไปปกติอย่างเดียวนะตอนนี้คือไปปกติอย่างเดียวได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือมันอันนั้นแหละค่ะสวัสดีค่ะสาธุขอบคุณค่ะว่าสั่นเลยเนาะอ่ะฮะไปกันเนาะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้5 กุมภาพันธ์ 2567สาธุองค์ลงองค์ลงองค์ลง <laughs> พี่เป้ถูก5 บาทจ้าเลี้ยงอะไรโอ้ยซาบูเด้อ5 บาทซาบูพ่อกินอยู่บ่แหละ โอ้ย ตำบะหุ่งก็พอละตำบะหุ่งตำบะหุ่ง องค์ลงองค์ลงจักองค์หยังนะบ่จัก <laughs> อยากเป็นอาจารย์น้ำเขาไปกันต่อค่ะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาสาธุ พรุ่งนี้นะคะ5 กุมภาพันธ์ 2567นะคะวันดีวันจันทร์นะคะพรุ่งนี้วันจันทร์ ที่5 กุมภาพันธ์ 2567ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนขอให้แบบจะจังจัง ถ้ามาถ้าได้ถ้าโดนก็ดีใจด้วยถ้าไม่มาไม่ได้ไม่โดนก็เงียบเอาไว้เงียบเอาไว้นะคะเด่น5วิ่ง5รูด5เด่น5วิ่ง5รูด5 50 51 53 54 56 และ 59 50 51 53 54 56 และ 59 สำหรับฮานอยวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พี่เป้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาอะไร อันนี้ก็คือทำตามสูตรและศาสตร์ของวันเดือนปีแหละ แต่ใจก็อยากให้มันมาก็อยากให้มันได้ อยากให้มันโดนนะคะ อันนี้วันนี้มาแต่เลขเด่นนะคะ วันนี้มาเลขเด่น 68 นอยปกติ 68 นอยปกติ เมื่อคืนนี้เราก็ไม่ได้พูดถึงเลขรองเนาะหรือเราพูดไปหรือเปล่าวะ ส่วนตัวรองนะคะ ส่วนตัวรองพรุ่งนี้ 4 นะคะ เด่นที่สุดใน 3 โลกคือ 5 เด่นที่สุดใน 3 โลกคือ 5 พรุ่งนี้ 50 51 53 54 56 และ 59 ชุดรองพรุ่งนี้นะคะ เด่นรองลงมาเหลือ 2 โลก <laughs> เด่นรองลงมาเหลือ 2 โลกคือ 4 วิ่ง 4 ลูด 4สำหรับตัวรองนะคะ ตอนนี้เน้นย้ำว่ามันชอบไปออกนอยปกติ แต่เราก็การันตีไม่ได้ว่ามันจะมานอยไหน แต่ตอนนี้ก็คือแบบว่ามาเกือบทุกวันคือนอยปกติ บางทีนะเอาจริง ๆ นะ พี่เป้ไปจิ้มนอยพิเศษแล้วบ่มาโอ้ใจเสียแล้ว นอยปกติก็ยังบ่มาก็ใจเสียเข้าไปอีก นอยพิเศษเลิก เพิ่นจังมาบางเทื่อนะอีหลีเด้ตัวเลขมันบ่ฮู้เนาะมันสิออกหยังพี่น้อง หลายๆคนก็ถามว่าพี่เป้ลาวพัฒนาบ่อยากเว้าพื้นมันลาวพัฒนาน่ะบ่ใกล้บ่ได้บ่โดน อย่าลืมแชร์คลิปให้กับพี่เป้บ้างนะคะ ตอนนี้เราพูดตรงๆเลยคลิปมาแทบ2 วัน1,000 คนนี่ก็ยากยากแซ่ให้พี่เป้แหน่คนอื่นเขาเสียถึงนะอาจารย์ซุยอาจารย์ซุยว่าจังไดงวดนี้อาจารย์ซุย <laughs> 16 กุมภาพันธ์นี่เฮาสิว่าจังไดอาจารย์ซุยว่ามาอาจารย์ซุยว่ามา ถ้าพรุ่งนี้ถ้าทัน ใครที่เป็นสายหุ้น ใครเป็นสายหุ้น พรุ่งนี้นะคะ ถ้าใครที่เป็นสายหุ้นก็ เอาตรงๆแหละ ตอนเนี้ยนิเคอ่ะ พวกนิเคอีเนาะนิเคอีปกตินะคะนิเคปกติอ่ะ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์แบบบอกแบบมาแบบมาเกือบทุกวัน มาเกือบทุกวัน แบบทั้งรูดทั้งเจาะมาเกือบทุกวันสำหรับนิเคนะคะ แต่หุ้นอื่นนะพวกหุ้นจีนพวกห้างอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวง ไอ้ที่มันมาคือมันฟลุก <laughs> ไอ้ที่มันมาเนี่ยคือมันฟลุก คือคนในกลุ่ม VIP บ้านพี่เป้เขาก็จะจ้องจิ้มแต่นิเคนิเคปกติ อันเฟซชื่อจานสุยเลยใช่ไหม ผมลงให้ทางเฟซด้วยครับเจ ให้พี่เป้ไปกด ติดตามที่ช่องจานสุยใช่ไหม พี่เป้จะได้กดเข้าไปดู แล้วพี่เป้ขออนุญาตนำ ตัวเลขของจานสุยมาทำคลิป ได้ไหม อ๋อ โอเคธนกร พี่ธนกรผิวทองนี่เองขอบคุณค่ะเราเป็นเพื่อนกันอยู่ในเฟซเนาะเดี๋ยวพี่เป้เข้าไปแคปเอาตัวเลขแล้วเอามาลงทำคลิปนะ พี่ธนากร เราเป็นผู้หนึ่งที่แบบ เลขในแบบแย่ๆนะครับโอเคค่ะ พี่เขาเป็นคนหนึ่งที่ เราเป็นเพื่อนกันในเฟซมานานและแกเป็นคนหนึ่งที่ให้ตัวเลข ค่อนข้างแบบเฮ้ยได้โดนลอตเตอรี่แกนี่แบบคือเอามาโชว์เลยแหละทุกคนเดี๋ยวพี่เป้เอามาทำคลิปให้นะคะในนามของอาจารย์สุย หรือ ในนามพี่ธนกร เอาว่าพี่ธนกรเดี๋ยวเราไปเจอกันทางแชทเดี๋ยวลงแล้วพี่เป้แชทหาเด้อเดี๋ยวพี่เป้ทักหาที่เฟซนะคะ โอเคเพราะว่าเห็นแล้วน่ะเห็นแล้วล่ะตัวเลขอ่ะที่พี่เป้เลื่อนไปเลื่อนมาน่ะแต่พรุ่งนี้นะคะฮานอย อนุญาตทุกแบบครับโอเคขอบคุณค่ะ ดันกัน <laughs> ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันเราต้องดันกันเนาะเพื่อมือหนึ่งเขาได้ดังคือหมู่เพื่อนเนาะขนาดนี้ก็ยัง อยากเป็นอาจารย์นะเอิ้นอาจารย์เป้ดู ดาด้าจ๋า ไม่อยากพูดกับดาด้าละดาด้าไม่ยอมจิ้มสักที อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ฮานอยนะคะไม่การันตีเด้อว่าจะมานอยไหนหรือจะมาหรือไม่มานะคะอันนี้ดูผู้ความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเอาจริงๆนะในกลุ่มยังไม่ได้ลงนะอันนี้มาลงหน้าไลฟ์ก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีใครที่ได้ใครที่โดนก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายพี่เป้บ้างว่าได้นะถูกนะถูก บาทหนึ่ง2 บาทหรือไม่ได้ไม่โดนอะไรเงี้ยคอมเมนต์คุยกันบ้างนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้เนาะนี่แหละค่ะขอให้โชคดีหลายๆคนทักเข้ามาถามว่าธกสงวดนี้พี่เป้ได้หรือยังยังนะคะถ้าได้เดี๋ยวพี่เป้เอามาลงนะคะทุกคนคะคือพี่เป้อะเอาตรงๆนะพี่เป้ไม่ค่อยหวังกับรัฐบาล ไอ้รัฐบาลอะมันกินยากพี่เป้หวังกับธนาคารนี่แหละ ออมสินแต่ออมสินน่ะทำแล้ว ออมสินธกสยังมีความหวังมากกว่ารัฐบาลจริงๆนะ ได้5 บาทพี่บุไรเย่มืออื่นเด้ออันนี้มืออื่นเด้อ5 บาทก็ยังดีสู้ใจเนาะ สู้ใจเนี่ยจักน้อยนะคะ ถ้าทันพรุ่งนี้พี่เป้จะมาไลฟ์นิเคเช้าให้นะ ถ้าทันพรุ่งนี้พี่เป้จะมาไลฟ์นิเคเช้าให้นะคะ เผื่อได้เผื่อโดนเผื่อได้มีเงินซื้อกับข้าวกันเนาะเนี่ยสำหรับสายหุ้นนะ อันนี้คือสำหรับฮา ไม่มี เพราะว่า คองได้10 บาทจ้าดีใจด้วยนะคะ ไม่ต้องถามกับพี่เป้เพราะว่ามัน ตายบริเกิด <laughs> ที่สบายจ้าโอเค เพราะว่าเราพัฒนาตายบริเกิดแบบว่าตายแล้วตายเลยตายแบบ ตายเผาแบบ หู ไม่อยากจะพูดเลยมันไม่ได้มันไม่โดนหลายงวดแล้วนะไอ้ลาวพัฒนาเนี่ยไม่รู้เป็นยังไง ต้มไทยไทยต้มลาวอยู่นี่แหละน้องพี่น้องฮานอยยังมีความหวังมากกว่าลาวพัฒนานะแต่ถ้าพี่เป้เจอของอาจารย์ท่านอื่นที่แบบว่าปังๆนะคะเช่น แอดหนุ่มสุพรรณเนาะ แอดยอยักษ์แอดมยมแดงเดี๋ยวพี่เอามาลงให้นะคะแอดยอยักษ์เดี๋ยวเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเพราะตั้งแต่เฟซเขาถูกปิดกั้นเดี๋ยวนี้ยากนะใครโพสต์ตัวเลขบ่อยๆใน Facebook ถูกลบถูกปิดกั้นเนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างหาข้อมูลตัวเลขยากมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับคอหวยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับไลฟ์นี้กับฮานอยพรุ่งนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะอย่าลืมแชร์ให้กับพี่เป้บ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจไปแล้วสำหรับไลฟ์นี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หาทางลงเนี่ย <laughs> ยังงงกับการที่เขา กดเนี่ยตั้งแต่